นี่เดี๋ยวเช็ดให้ดูนะฮะ
เกลี้ยง
เคียง สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิว cleanser ตัวหนึ่งนะครับที่ ฮิตและก็ดีมากๆอยู่ณตอนนี้นะครับคือ cleanser ผักนั่นเองนะครับจริงๆมันจะมีอยู่เห็นว่ามีอยู่2อันเนาะซึ่งเป็นผักแล้วก็เป็นมะเขือเทศนะครับแต่วันนี้พลได้ซื้อเป็น ผักมานั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น cleanser ที่ช่วย Detox นะครับผิวหน้าแล้วก็ช่วยขจัด เครื่องสำอางบนหน้าออกนั่นเองนะครับเพียงแค่เรานะครับเทลงมือแล้วก็ทำเอามาละเลงนี่นะ <laughs> ทั่วใบหน้านะให้พอดีแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับพอมันเกิดฟองแล้วนะครับก็มาลูบๆคล้ายๆล้างหน้าครับแล้วก็พอกทิ้งไว้อีก 2-3 นาทีแล้วก็นวดไปเรื่อยๆแล้วค่อยล้างน้ำนั่นเองนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆ cleansing แต่ไม่ใช่ cleansing เพราะ cleansing มันต้องเช็ดแต่นี่เป็น cleanser เพียงแค่ วางไว้ที่หน้าพอกไว้ที่หน้าแค่นั้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เราจะแกะกล่องมาแล้ว เขาก็จะให้หัวปั๊มมา1หัว แล้วก็ ขวด cleanser แบบนี้มานั่นเองนะครับซึ่งเป็นออร์แกนิก เลยนะครับทุกคนซึ่งมันก็ดีต่อผิวหน้ามากๆไม่มีสารเคมีสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะครับแล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับเราจะมาทำวิธีใช้ให้ดูนั่นเองนะครับ
เอาหัวขึ้นมา
โอเค เอาแบมือมาแบมือมาแบมือมา เสร็จแล้วก็ใส่ไว้ในมืออย่างนี้แล้วก็ ยังไงนะแบบนี้
ทาเลย
ทาเลย
ทาเหมือนมาร์กหน้า
หอมเหมือนกันนี่โอ๊ย
อ๋อ ทาเหมือนมาร์กหน้า
น่ะถูไป
เครื่องสำอางอะไรไม่ต้องล้างออกนะครับใช้ตัวนี้ทับไปเลยใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ทาหน้าผากด้วย
เด็กก็ใช้ได้นะครับเห็นไหมมันแบบ
นะฟูแล้วค่ะ
ใช่
หมอที่ยังไม่ฟู
ค่อยๆมันก็ค่อยๆฟูขึ้นมา พอเราทำการคล้ายๆทาแล้วก็กลายเป็นคล้ายๆมาร์กอย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ ทิ้งไว้ทัก 2-3 นาทีนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็พยายามนวดนวดเหมือนเรานวดหน้าครับไปด้วยนั่นเองนะครับ
เด็กอายุ11ก็ทาได้นะคะ
ใช่ครับ นี่น้องชายอายุ 11 เองใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ยังทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสารเคมีนะครับ ทุกคนเป็นออร์แกนิกนั่นเองนะครับ
ว่าของคิมน้อยจังเลย
น้อย
พ่อ
น้อยอะไรเต็มหน้าขนาดนี้บอกน้อย น้อย
ของคิมน้อยไม่มีฟองเยอะเหมือนแม่
เยอะ
ก็ชี้ปาดนะลูกจะแม่ปาดแค่แบบ
โอเคครับ ทิ้งไว้ 2-3 นาทีนะครับ แล้วก็นวดหน้าไปด้วย โอเค เราไปล้างหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสิ
หน้าใส
ใช่ เครื่องสำอางคือ
ใสมาก ไม่มีเกลี้ยงกริบ
เกลี้ยง ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเอา cleansing นะครับ มาเช็ดให้ดูว่ามีเครื่องสำอางหลงเหลือหรือเปล่า
ถ้าเขาบอกเราว่าใส่หัวไปอะไม่ใส่
เขาบอกเราว่าใส่หัวไปอะ ไม่ใส่
ทำไง
<laughs> ไม่ได้ครับ ไม่ได้ นี่ เดี๋ยวเช็ดให้ดูนะฮะ
เกลี้ยง
เกลี้ยงกิ๊บ อ่ะ ไปปรับแสงให้ ขาวแบบขาว
ขาวมากไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
ใช่
ไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่คิ้ว
<laughs> ใช่ครับ เนี่ยแค่ทิ้งเจ้าตัวนี้ไว้แค่ 2-3 นาทีแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดออก หน้าเราก็จะได้ดีท็อกสารพิษไปด้วยนะครับ คนเป็นสิวอะไรเนี่ยใช้อย่างเงี้ยดีมากๆเลย เด็กก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะครับ เป็นออร์แกนิกด้วยนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย